ไขประตูไปสู่หัวใจเธอสร้อยคอที่สาวๆต้องมีเอาไว้เพิ่มเสน่ห์เพิ่มความโชคดีในเรื่องของความรัก อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย รีวิวสินค้ากับ Aurora หนึ่งนาทีเริ่มค่ะ วันนี้ออโรราขอนำเสนอจี้เพชรพร้อมกับสร้อยคอ Diamond Key Collection วัสดุตัวเรือนทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีตัวเรือน Yellow Gold และ White Gold น้ำหนักเพชรรวม ศูนย์จุดสองหนึ่ง กะรัต Diamond Key ถือว่าเป็นตัวแทนของความรู้ ความฉลาดและความสำเร็จ เปรียบเสมือนการเปิดรับโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิต และกุญแจยังเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีอีกด้วย ทั้งในด้านของชีวิตและความรัก หรือเรียกง่ายๆ ก็คือช่วยปลดล็อกประตูหัวใจให้กับคนที่เราแอบรักได้นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสร้อยคอที่จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้น่าค้นหามากยิ่งขึ้น บอกเลยว่าทั้งดีไซน์สวยเก๋แล้วก็ยังมาพร้อมกับความหมายดีๆแบบนี้ สาวๆทุกคนห้ามพลาดนะคะ เรียกได้ว่า must have item แบบสุดๆไปเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะครอบครองจี้เพชรพร้อมกับสร้อยคอ Diamond Key ชิ้นนี้สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้เลยที่ Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันอีก รอติดตามได้เลยค่ะ